สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สอง เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า แจกครั้งแรกของเดือนสิ้นปีค่ะ ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ในการแจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน กฎกติกาง่ายๆ อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป เราอ่านที่คำอธิบายใต้คลิป มันจะมีว่าช่องทางการรับอยู่ที่ไหน ไอ ดี อะไร วิธีการรับคือให้เรากดเพิ่มเพื่อนไป แล้วก็เดี๋ยวในไลน์จะบอกรายละเอียดเอง แต่ถ้าเราไม่ดูไม่อ่านแล้ว เอ่อ ถามอย่างเดียวก็ไม่มีประโยชน์นะคะ อืม วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แจกแบบ เอ่อ ให้แอดไลน์เข้าไป แล้วก็บอกโค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันที่สองในวันนี้คือคำว่า หมู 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 หมูตามรูปเนี่ยค่ะ พริกอะค่ะ พริกที่แปลว่าหมู ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็วันถัดไปก็ได้นะคะ วันนี้เวลาที่สามารถกดส่งเพื่อรับลิงก์อั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที เวลาในการลงคลิป ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มนะจ๊ะ